สวัสดีครับผมเมืองสานซานขอแนะนำภาพยนตร์เรื่องสาวสวยเย็นชาส่งอาหารถึงบ้าน คอยกินคอยดื่มคอย ผลงานชิ้นเอกของผู้ใจบุญ รักคนบ้า โปรดสังเกตว่าชื่อเรื่องไม่มีคำว่า พลิกผัน ต่อท้าย นางเอกของเรื่องนี้คือนายคิเซนะซึ่งเป็นอดีตนางแบบ หุ่นดีมากเลยครับ หน้าตาดีมาก จะว่าไปก็มีข้อเสียอยู่บ้าง ก็คือผอมไปหน่อย ความสนุก 3.5 เนื้อเรื่อง 2. ทำยากนะคิดว่าที่สารพูดโอเคแล้ว ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน พระเอก โอฮาชิ ฉันทุกข์ทรมานมากที่เขียนบทไม่ได้ บอกว่าตัวเองเป็นน้ำเดือด100 องศา เดือดพล่าน เลียแฟนสาวเห็นแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยใช้ในแบบของเธอ ปลอบประโลมจิตใจที่ร้อนรุ่มนี้ ในระหว่างที่ใช้เวลา4 นาทีกลั่นแกล้งให้เป็นคนดี แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้น เธอกลับหายตัวไปอย่างลึกลับ นี่มันความผิดหวังในความรักกันแน่ หรือเป็นแค่จินตนาการของโอตาคุกันแน่ เรื่องราวเริ่มต้นจากงานเลี้ยงเมื่อไม่นานมานี้ เรียนการแสดงอยู่ ที่เรียกพนักงานเสิร์ฟที่มารับจ็อบ ก็เป็นรุ่นพี่ของพระเอกพวกนั้นเหมือนกัน เข้าใจผิดคิดว่าดาเหอเป็นอาจารย์ เป็นความเข้าใจผิดเล็กน้อย แล้วก็เริ่มสนใจไดเฮ เพราะอายุขนาดนี้ยังเรียนเขียนบทอยู่ ก็ถือว่าแปลกแหวกแนว ไม่มีใครเหมือน ไม่เป็นไร จริงๆ แล้วอายุก็เยอะกว่าคนอื่น ดื่มเสร็จแล้วไดเฮกับพวกเขาก็ไปนั่งเล่นที่บ้านของฟูมา ฟูมาบอกว่าพ่อแม่เป็นหมอ งั้นก็ต้องเช่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ได้สิ แล้วก็หยิบยาบ้าขึ้นมาใช้ได้ง่าย ๆ บอกว่ามันทำให้สมองเดือดพล่าน เป็นเงื่อนไขจำเป็นของการเป็นนักเขียนบท แต่ไม่เหมือนกับพวกหนุ่มสาวเหล่านั้น แม่น้ำสายนี้ไม่มีอะไรให้ ได้ฟุ่มเฟือยทั้งวัยรุ่นและร่างกายอีกแล้ว วันนี้เลิกเรียนแล้ว เพื่อนๆก็ไปนั่งเล่นที่ผับกันอีกแล้ว แล้วลิยาก็ถามถึงเรื่องแม่น้ำสายใหญ่ เพื่อนบอกว่าเขาก็ถือเป็นตำนานคนหนึ่งเหมือนกันนะ ตอนหนุ่มๆได้รางวัลเขียนนิยาย แล้วก็ถูกกรรมการรับเป็นศิษย์แต่เพราะไปถอนดอกไม้ที่กรรมการเพาะปลูกอย่างพิถีพิถัน ทิ้งไว้เหมือนวัชพืช เลยถูกไล่ออก เขาเอาแต่ใจจอดจ่ออยู่กับการเขียนบท ถึงแม้ภรรยาจะนอกใจและหย่าร้าง ถึงแม้จะจนจนลืมไปแล้วว่าเงินเป็นยังไง ก็ไม่มีอะไรทำให้เขาหยุดได้ และเหตุผลที่ต้าเหอไม่ไปดื่มเหล้า ก็เพราะความพยายามของเขาได้รับการยอมรับจากอาจารย์ มอบหมายให้เขาทำหน้าที่ปรับปรุงแก้ไขบทภาพยนตร์ ถ้าผู้สนับสนุนยอมรับล่ะก็ ยังจะได้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์อีกด้วย นี่เป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาได้เลยนะ แน่นอนว่าต้องตั้งใจเป็นอย่างมาก เข้าถึงบทบาทของแต่ละตัวละครอย่างลึกซึ้ง พิจารณาบทสนทนาอย่างถี่ถ้วน ศึกษาเนื้อเรื่องอย่างละเอียด วันนั้นตอนไปซื้อกับข้าว ได้เจอลิอาโดยบังเอิญ ที่แท้เธอก็ใช้ใบเสร็จจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่ทิ้งไป ตามหาดาฮู้มา ถามว่าช่วงนี้ทำไมไม่ไปดื่มเหล้าด้วยกัน ดาโฮบอกว่าช่วงนี้ยุ่งนี่นา ลีอายพูดว่าอ้ออย่างนั้นเหรอ ฉันนึกว่านายเกลียดฉันซะอีก ดาโฮรีบพูดว่าไม่ไม่ กินข้าวหรือยัง แล้วลีอาเลยกลับบ้านกับเขาไป ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลย บอกเลยว่าเร็วขนาดนี้คุณไม่ต้องทำเองหรอกนะ ทั้งสองคนไหว้แล้วก็เริ่มทานข้าว ลีอาชมว่าอร่อยมาก ทำให้ตาเฮอมีความสุขมาก เพราะเขาเป็นโสดมาตลอด ฝันก็ไม่เคยฝันว่าจะเจอแบบนี้เลย แล้วการพัฒนาต่อมาก็เกินความคาดหมายของต้าเหอ ทั้งสองคนดูเหมือนกำลังพูดคุยเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง แต่จริงๆ แล้วดื่มด่ำไปกับมันมาก แล้วก็เริ่มต้นบทสนทนาที่ยาวนานถึง 4 นาทีเลยทีเดียว ทุกคนต่างตั้งตารอ แต่ฉันก็ปล่อยมันออกมาไม่ได้ ในห้องเรียนวันถัดไป อาจารย์วิจารณ์บทของสาวผมสั้น บอกว่าไม่ควรเกลียดชังผู้ชายทุกคน เพราะความแค้นอดีตแฟน กระบวนการเติบโตก็คือการฝึกฝนตนเอง การแยกแยะระหว่างภายนอกและภายในของคน เป็นทักษะพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย หลังจากที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว อยากสร้างบทที่ดี ใช้ชีวิตให้ดี ก็อย่าไปติดอยู่กับอดีต ตั้งแต่เริ่มต้นเขียนบท คุณก็ปรับปรุงแก้ไขมาตลอด มันก็ยังเป็นอคติของคุณอยู่ดี เดี๋ยวจะมีเพื่อนผู้หญิงลุกขึ้นมาโต้แย้ง บอกว่าที่เธอเขียนได้เฉียบคม เพราะยังรักแฟนเก่าอยู่ สาวผมสั้นก็ร้องไห้ออกมาเลย บอกว่าเป็นไปไม่ได้ฉันจะยังรักเขาได้ยังไง อาจารย์บอกว่าในฐานะนักเขียนบทต้องมองและวิเคราะห์ตัวละครอย่างถูกต้องและเป็นกลาง ถ้ายังติดอยู่ในความรักและความแค้น ก็เขียนผลงานดีๆไม่ได้หรอก เลิกเรียนแล้วฟูจิมาเรียกพวกเขาไปดื่ม โอคาวะก็เลยพูดถึงเรื่องบทละคร เพื่อนๆทุกคนดีใจกับเขา ให้กำลังใจเขา แต่ต้าเหอว่าอย่าเพิ่งบอกใคร ยังไม่แน่ว่าจะไปถึงไหน เขาเขียนอย่างขมักเขม้นอยู่ แต่ลิยาขอให้เขาช่วยนวดหลังให้ สองคนนี้ใช้ชีวิตกันอย่างไม่เกรงใจใคร และลิยายังเสนอตัวอยากแสดงในบทละครที่ต้าเหอเขียนอีกด้วย ว่าจะได้อนุมัติโครงการหรือเปล่าก็ยังไม่แน่เลย ต้องดูว่าผู้สนับสนุนจะพอใจหรือเปล่า เห็นอย่างนี้แล้วทุกคนก็คงเข้าใจทำไมลาลีอาที่สวย และอายุน้อย ถึงได้ไปชอบตาเฮที่แก่และไม่หล่อ บางนักแสดงเพื่อโอกาสเดียว ถึงกับทำทุกอย่างจริง ๆ แทบจะเอาให้ได้เลย แล้วเพื่อนร่วมชั้นอย่างเฉียงจื้อกับสาวผมสั้นก็สารภาพรักกัน ทั้งคู่ก็เลยคบกัน พอถึงเวลาไปปิกนิก ลี่ยาประกาศความสัมพันธ์กับต้าเหอ ระหว่างนั้นยังถ่ายรูปคู่กันด้วย แต่ตอนไปซื้อเหล้า ฟงเจี้ยนก็ถามลี่ยาว่าคิดจะใช้บทละคร ได้โอกาสแสดงหนังนะ ลียาบอกว่าและพูดว่าแม่น้ำก็มีข้อดีอยู่บ้างนี่นา แต่ความจริงแล้วมันไม่ราบรื่นอย่างที่พวกเขาคิด ผู้สนับสนุนไม่พอใจใบทอภาพยนตร์ แถมยังแอบกระซิบกับอาจารย์ตอนแม่น้ำออกไปรับโทรศัพท์ว่าเปลี่ยนคนเถอะ อาจารย์บอกว่าให้เวลาเขาอีกหน่อยเถอะ คืนนั้นต้าเหอไม่สนใจลียาที่เตรียมตัวมาอย่างดีเลย นี่ฉันเปิดระบบเล็งอัตโนมัติแล้วนะ เขากลับไม่แม้แต่จะมอง เห็นได้ชัดว่าอัตราการเกิดลดลง ทั้งหมดเป็นเพราะความเครียด หลังจากลียาถามให้กระจ่างแล้วก็อยากจะไป งั้นบทไม่ผ่านก็เสียเปล่าหมดเลยสิ แต่ต้าเหอก็เกลี้ยกล่อมให้กลับมาอีก ก็บอกว่าคุณไม่มีที่ไปต่อแล้วนี่นา อย่างน้อยฉันก็ยังมีโอกาสบ้าง ถ้ามันสำเร็จล่ะ วันรุ่งขึ้นสาวผมสั้นก็ถามเขาว่าเป็นยังไงบ้าง ต้าเหอบอกว่าไม่ค่อยดีเลย กำลังพูดกันอยู่แชงถึงมาเรียกสาวผมสั้น ที่แท้พ่อของเขาล้มป่วย เขาเลยต้องทิ้งความฝันกลับบ้านไปทำนา ก่อนไปขอฝากของขวัญชิ้นนี้ไว้ เป็นที่ระลึกแทนความรักของเรา ทั้งคู่ดูเหมือนคู่รักที่กำลังจะจบการศึกษา ต่างก็เข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดอะไรมาก ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ส่วนต้าเหอหลังเลิกเรียนกลับบ้าน เตรียมอาหารเย็นแสนอร่อยไว้ แต่ลี่ยายังไม่กลับมา เลยไปหาที่ผับ เจ้านายบอกว่าเขาลาป่วยเลยไม่ได้มาค่ะ พอตอนกลับไปถึงก็พบว่าเขานอนหลับไปแล้ว ลีอาถามเขาว่าไปไหนมา ทาเคพูดว่าผมไปหาคุณไง อย่ามานอนอยู่ตรงนี้เลย แต่พอหันหลังกลับไปก็พบยาทำให้มีความสุข เช้าวันถัดมาที่ทาเคตื่นขึ้นมาก็จำได้ทันที ทำไมยานี้ถึงคุ้นเคยจัง นี่มันยาของฟุคิอามะชัดๆ เลยไปถามฟุคิอามะที่โรงเรียนว่าเกิดอะไรขึ้น ฟุคิอามะก็ยอมรับเลย ทั้งสองคนไปที่บ้านฟุคิอามะ ทาเอถามเขาว่ากี่ครั้งแล้ว ฟุคิอามะบอกว่าครั้งเดียวกับ10 ครั้งมันต่างกันตรงไหนเหรอ แล้วทำไมเรียก็อยู่กับเธอด้วยล่ะ เธอไม่รู้ตัวบ้างเหรอ ดูหน้าตัวเองสิ หน้าใหญ่ขนาดนั้น เหมือนขนมปังยืนขึ้นมาเลย ต้าเหอว่าไม่ใช่ ลี่อายไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก เฟิงเจี้ยนบอกว่าเลิกพูดเถอะ เธอก็ไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก เธอไม่ใช่ปัญหาเรื่องชั่วชาติด้วยซ้ำ ฉันกำลังพูดอยู่พอดีลียาก็มา ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น ก็บอกแล้วว่าต้าเหอไม่ว่าง ไม่มีเวลาเล่นกับเธอเลย อย่างนี้ไม่ได้เธอต้องหาความสุขเอง ต้าเหอเลยคุกเข่าลงไป บอกว่าทำไมฉันถึงทำไม่ได้ แล้วก็กินยาหมดเลย ทำให้ฟูงะตกใจเลยนะ นี่คุณกำลังหาความตายอยู่หรือไง อยากตายนักเหรอ นี่คุณคิดว่ามันคือยาอะไรถึงได้กินขนาดนี้ ถ้าคุณยังฉันจะ ทั้งสองคนดูแลเขาไปพร้อมกับถอนใจไป ความมุ่งมั่นของไดกะ เป็นความแข็งแกร่งที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน คาซามะบอกว่าถ้าฉันมีพลังอย่างเขา คงได้เป็นหมอไปแล้ว หลังจากเรื่องนี้ลีอาก็กลับมาอยู่กับเขาอีกครั้ง แต่คำพูดที่ว่าไม่มีผู้หญิงบ้านก็เงียบเหงา ไม่สงบสุข ไดเฮไม่สามารถทุ่มเทพลังทั้งหมดอยู่ในบทแล้ว แค่ลียาออกไปข้างนอก เขาก็คิดมาก แต่พอตามออกไปดูก็พบว่าเธอแค่เดินเล่นเฉยๆ ลียาบอกว่าเธอลงเรียนการแสดงแล้ว เตรียมฝึกฝนฝีมือการแสดงให้ดี พวกเรามาช่วยกันสู้ไปด้วยกันเถอะ เห็นได้ชัดว่าระยะห่างระหว่างเขาทั้งสองเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แรงกดดันต่างๆทำให้ต้าเหอเขียนอะไรไม่ออกเลย สักตัวอักษรเดียวก็เขียนไม่ออก แทบจะพังทลาย ลี่ยาอยากจะปลอบเขา แต่ต้าเหอบอกว่าเขาหมดความมั่นใจแล้ว ตั้งแต่ตอนที่เขายังหนุ่มได้รับรางวัลหนังสือ ก็อยากจะเป็นนักเขียนบทมาตลอด และคิดเสมอว่าตัวเองมีฝีมือแต่ไม่ได้รับการยอมรับ แต่เมื่อโอกาสนั้นมาถึงจริงๆ เขากลับพบว่าตัวเองไม่ได้มีความสามารถอย่างที่คิด ความมุ่งมั่นที่เขาภาคภูมิใจมาตลอด กลับกลายเป็นการมุ่งไปในทางที่ผิดอย่างไม่รู้ตัว จึงเกิดเหตุการณ์ในตอนต้นของเรื่องขึ้น เลียกอดเขาไว้ และช่วยเขาค้นหาความมั่นใจด้วยวิธีการ เช้าวันรุ่งขึ้นเลียหายไปแล้ว แล้วต้าเหอไปที่บ้านเกิดของลีย่าเพื่อตามหา เพื่อนบ้านบอกว่าครอบครัวของพวกเธอได้ย้ายออกไปนานแล้ว เขาไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนกำลังเสียใจอยู่คนเดียว ไกลออกไปเล็กน้อยยังมีคนร้องเพลงอยู่ เห็นได้ชัดว่าความสุขและความทุกข์ของมนุษย์นั้นไม่เกี่ยวข้องกัน โลกนี้เป็นเพียงโรงละครอุดมคติขนาดใหญ่ พระเจ้าไม่สนใจเลยสักคำ ฉันเป็นคนตัดสินทุกอย่าง ต้าเหอกลับไปที่โรงเหล้าอีกครั้ง แต่ไม่คิดว่าอาจารย์จะรอเขาอยู่ที่นี่ ต้าเหอคุกเข่าลงทันที บอกว่าลีย่าหายไป เขาเขียนอะไรไม่ได้เลยสักตัวอักษร เขาหมดหวังกับตัวเองแล้ว แต่ครูกลับดูสงบมาก เขาบอกว่าเข้าใจแต่ก็เขียนไม่ออก แล้วจะยอมให้โอกาสดีๆแบบนี้ หลุดมือไปให้กับดาเหอได้ยังไง ไม่คิดว่าจะทำให้เธอถึงกับเป็นแบบนี้ ตอนนี้เจ้านายก็เข้ามาพูดปลอบเขา บอกว่าอย่าไปตามหาลีย่าอีกเลย จงคิดเสียว่าเธอเป็นเพียงภาพมายา แล้วก็ไปต่อเธอ พวกคุณก็แค่ถ่วงกันและกันอยู่เท่านั้นเอง อาจารย์บอกว่าจะให้โอกาสเธออีก3วันสุดท้าย ไปทำให้บทเสร็จสิ้นเถอะ ตอนจบก็คือดาเหอประสบความสำเร็จ ภาพยนตร์ก็ฉายได้อย่างราบรื่น แต่สิ่งที่เธอเขียนนั้นไม่ใช่บทภาพยนตร์ แต่เป็นชีวิตของเธอเอง พร้อมกับประตูโรงเรียนที่ปิดสนิทลง พวกที่เคยดื่มเหล้าด้วยกัน ก็ไม่เคยได้เจอกันอีกเลย จริงๆ แล้วหลายคนคุณได้เจอหน้ากันครั้งสุดท้ายไปแล้ว แค่คุณยังไม่รู้เท่านั้นเอง คาซามะสอบเข้าคณะแพทย์ได้ แล้วก็เป็นหมอ สาวผมสั้นตามหาความรักไปหาโคจิ ทั้งคู่แต่งงานกันและมีลูก3คน หลังจากภาพยนตร์เข้าฉายดาเฮกได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการ และกลายเป็นนักเขียนบทชื่อดัง ขณะเดียวกันเขาก็รอเรียอยู่ตลอด เนื่องจากซับไตเติลของเรื่องนี้เป็นการแปลอัตโนมัติ ดังนั้นในช่วงหลังจึงมีอีกความเห็นหนึ่งว่าเรียเป็นคนจริง แต่ความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงกับดาเฮก็จบลงหลังจากไปเคลียร์ที่บ้านของฟูมิมาแล้ว ไม่มีอะไรต่อจากนี้แล้ว แต่แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการตีความของแต่ละคน หรือถ้ามีเพื่อนคนไหนเก่งภาษาญี่ปุ่น เพิ่งดูหนังเรื่องนี้จบ ก็ลองมาเล่าให้ฟังหน่อยก็ได้ ว่าตอนจบของเวอร์ชั่นต้นฉบับมันเป็นยังไงกันแน่ เรื่องพล็อตนี้แย่จริงๆนะ แต่เรื่องนักแสดงนี่ดีจริงๆ ชุดนอนของนางเอกสวยดีนะคะ แต่ก็ต้องดูคนใส่ด้วยค่ะ รูปร่างนางเอกผอมไปหน่อย แต่โดยรวมถือว่าสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ฝีมือการแสดงของเธอก็ดีนะคะ ช่วยเพิ่มคะแนนได้เยอะเลย หนังเรื่องนี้สื่อความหมายได้ลึกซึ้งดีค่ะ เรื่องราวของฟูคามะสอนให้เราเข้าใจว่า ถ้าฐานะทางบ้านไม่ดีก็อย่าพูดถึงความฝันเลย หลายเรื่องดูเหมือนจะมีทางเลือกมากมาย แต่จริงๆ แล้วมีไม่กี่ทางที่เราจะคว้าได้ อย่างที่เขาว่ากันวาสนาจะได้เป็นข้าราชการ ไม่ต้องอ่านหนังสือเลย เขาสอบได้ 179 คะแนนเข้าเรียนคณะเขียนบทได้ แต่คนอื่นทำได้ไหมล่ะ เรื่องราวของเฉียงและสาวผมสั้นบอกเราว่า อย่าเจออุปสรรคครั้งเดียวแล้วเลิกเชื่อในความรัก ถ้าอุปสรรคเลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องบังคับตัวเองให้เติบโต ความทุกข์ยากไม่ควรค่าแก่การสรรเสริญ แต่ควรค่าแก่การเรียนรู้ อย่าทำผิดซ้ำรอยเดิม ชีวิตกว้างใหญ่ไพศาล ดังนั้นอนาคตจึงสดใส เรื่องราวของพระเอกทาคาชิบอกเราว่า ถึงแม้จะไม่ไปเก็บเหรียญ6เพนนี ก็คงยากที่จะเอื้อมไปถึงดวงจันทร์ จริงอยู่ที่คนที่มีความสามารถแต่ไม่ได้รับโอกาสมีมากมาย แต่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มีความสามารถมากอย่างที่ตัวเองคิด และสำหรับคนธรรมดาที่ไม่มีทั้งฐานะและเส้นสาย สิ่งสำคัญที่สุดคือจิตวิญญาณแห่งความปรารถนาอย่างบ้าคลั่งของพระเอก กลางวันก็คิดคืนก็คิด กินข้าวก็คิดนอนก็คิด ถึงแม้จะบาดเจ็บ ที่ไหลออกมาจากแผลไม่ใช่เลือด แต่เป็นความคิดนี้ เอาพลังแบบนี้ไปทุ่มกับการเรียนเถอะ เชื่อเถอะว่าการเรียนในโรงเรียนเป็นเรื่องที่ได้ทั้งการลงทุนและผลตอบแทน คุ้มค่าอย่างยิ่ง ออกจากโรงเรียนไปแล้ว ก็แทบจะไม่เจอเรื่องแบบนี้อีกแล้วล่ะ รวมถึงการเรียนหลังเรียนจบด้วย แน่นอนว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ เนื้อเรื่องต้นฉบับไม่ค่อยมีอะไร ควรจะกดข้ามดูก็พอ คิดว่าที่พี่เขาพูดก็โอเคนะ ก็เลยกดไลค์ให้เป็นกำลังใจหน่อย ขอบคุณที่รับชม